ทุกคนครับ น้องหมาชุดนี้พร้อมที่จะย้ายบ้านกันแล้วนะครับ ทำไมถึงพร้อม มาฟังกันนะครับ ก่อนจะฟังกดไลค์กดแชร์กดถูกใจ เป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Frenchie Blue Star เอ็กโซ นะครับ วันนี้เราก็มีเด็กๆนะครับ ชุดนี้ พ่อแม่เป็นสีเมอร์นะครับ พ่อเป็น สีขาวดำเลือดบลูนะครับ แม่เป็น ฟอนต์เมอร์นะครับ หน้าก็จะออกลายๆหน่อยนะฮะ ก็จะมีทั้งสีสว่าง สี เข้มๆนะครับ มีฟอนต์ด้วยนะครับ น้องหมาชุดนี้ก็จะออกทรงหน้าตาน่ารักนะครับ หน้าไม่ดุ หน้ากลมๆนะครับ อัธยาศัยดี ขี้เล่นกินเก่งอ้วนนะครับ เล่นกันเก่งแล้วก็หยอกล้อกัน มีน้อง ตาฟ้าสองข้างด้วยนะเนี่ยดูนะครับ ตัวนี้ผมตั้งชื่อให้น้องโมจินะฮะ ใครชอบน้องโมจิสะกิดพ่อมาได้นะครับ ดูนะครับเนี่ยน้องก็จะขี้เล่นหน่อยๆนะฮะ โอ้โหเล่นแบบเอ็ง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  ก็เล่นกับเราด้วยนะ น้องก็จะเล่นกับเราใหญ่เลย น้องก็จะ หุ่นนะ วันนี้ก็กินเก่งนะครับ ฟาร์มเราใช้อาหาร Royal Canin นะครับ ในการให้น้องหมาทุกตัวแข็งแรงอ้วนสมบูรณ์นะครับ ก่อนจะ ย้ายบ้านเราก็ต้องมีการทำวัคซีนให้สองเข็มนะครับ มีการถ่ายพยาธินะครับ น้องๆชุดนี้ก็จะไม่มีใบเพชรนะครับ เพราะว่า เป็นสีที่ทางสมาคมไม่ได้รองรับนะครับ แต่ก็จะเลี้ยงได้นะครับ ในเกรดที่ทั่วไปสามารถเลี้ยงเล่นได้นะครับ ฟาร์มเราก็บิดขึ้นมาโดยที่ คัดเลือกพ่อแม่พันธุ์นะครับ น้องก็ได้ มีทั้งหมด ห้าตัวนะครับ มี เพศเมีย สอง สามตัว เพศผู้สองตัวนะครับ พ่อแม่บ้านไหนชอบก็เลือกดูนะครับ จิ้มดูได้เลย น้องทุกตัวน่ารักขี้เล่น เห่าเก่ง ที่สำคัญตดเหม็นด้วยนะครับ ไม่เชื่อก็ต้องลอง เลี้ยงดูนะครับ น้อง French bulldog เนี่ยสามารถเป็นเพื่อนแก้เหงา อยู่กับเราฮิวใจเราได้นะครับ ไม่เชื่อก็ต้องลองเลี้ยงดูนะคะ ที่ฟาร์มก็ชอบ เลี้ยงน้อง French bulldog นะครับ ฟาร์มมีประสบการณ์มากกว่า สิบ ปี ในการเพาะพันธุ์เลี้ยงน้อง French bulldog ฟาร์มเราสามารถปรึกษาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถทักมาสอบถามได้มีบริการหลังการขายนะครับ นี่ก็จะเป็นพ่อกับแม่น้องนะฮะ ชื่อว่าพ่อสามชั้นสีขาวดำเป็นลูกของ สีบลูนะครับ นี่พ่อก็มาตรวจเช็ค เด็กๆหน่อยนะว่าเด็กในสังกัดเป็นยังไงบ้าง ปั้นมากับมือนี่คือส่วนแม่นะฮะที่เห็นขนเกรียนๆนี่ เราโกนให้นะฮะน้องขนร่วงนะครับ หลังจากมีลูกเสร็จให้นมเราก็ต้อง อาดูแลแม่นะฮะน้องหมาแม่พันธุ์เราก็จะถูกเด็กๆเนี่ยดูดซึมสารอาหารไปหมดนะครับ หลังจากนั้นเราต้องมาบำรุงแม่พันธุ์นะเราจะมีวิตามินบำรุงให้แม่พันธุ์ มีวิตามินบำรุงให้พ่อพันธุ์นะครับ ไม่ให้ขนร่วงนะครับอ้าว เล่นกันใหญ่เลยนะ นี่ก็จะเล่นกันสนุกสนานนะครับ ก็ไม่รู้ว่าน้องจะได้ย้ายบ้านกันไปที่ไหนบ้างนะฮะ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ ใครแนะนำคนมาซื้อเดี๋ยวมีส่วนลดให้นะครับ ใครชอบใจก็ แนะนำมาได้นะครับ ฟาร์มเราอยู่จังหวัดปทุมธานี ใครสนใจมาดูน้องก่อนได้นะครับ นี่ก็มาดูความน่ารักน้องด้วยนะครับผมดูสิครับ อยู่กับแม่น่ารักน่าชังกันทั้งหมด โอ้โห ไอ้เจ้า หูตั้งจ้ำม่ำ แต่ละตัวนี้นะครับ ใครสนใจที่กำลังหาน้องหมาอยู่เม้นมาได้นะครับ เดี๋ยวทางฟาร์มติดต่อกลับนะครับ